รถดีราคาเด่นเน้นบริการ ไลน์ แอด แอด ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Mazda สอง Skyactiv ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด High Connect ค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครที่อยากได้รถสไตล์ ห้า ประตูแฮชแบ็กนะคะ บอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าใสๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ต สปอยเลอร์มีมาให้ครบไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสีเงินนะคะ สีด้านหน้าสีเต็มนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีตำหนิสีไม่มีรอยเลยค่ะ สีเทาเดิมจากโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ แม็กใสๆสวยๆ ไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ ด้านในซุ้มล้อไม่มีการรั่วซึมนะคะ ฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ กุญแจค่ะ เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ สามารถปลดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ คิ้วกันสาดก็มีติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ปลดล็อกเพียงแค่ใช้มือจับนะคะ ก็คือกดได้เลยนะ ภายในแผงข้างนะคะ เป็นผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตรงมือจับตรงนี้เป็นหนังเดินด้วยด้ายแดงนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลย ชุดแต่งที่บอกมารอบคันเลยค่ะ ปลายท่อโครเมียมนะคะ สเกิร์ต สปอยเลอร์หลังมีมาให้ครบแฮชแบ็กนะคะ จะเป็นสไตล์รถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเล็กๆแบบนี้นะคะ จะเก็บของสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะคะ พื้นที่ด้านหลังการเก็บสัมภาระนะคะ มีมาค่อนข้างเยอะนะ คือถ้าเทียบกับสี่ประตูอาจจะแคบกว่า แต่ข้อดีและข้อเสียต่างกันค่ะ ข้อดีของรถห้าประตูนะคะ สามารถพับเบาะแล้วเก็บของที่มีขนาดสูงได้ แต่สี่ประตูนะคะ อาจจะมีขีดจำกัดจากตัวคานด้านหลังของเขานะคะทำให้ของที่มีขนาดสูงเนี่ยอาจจะมีขีดจำกัดในการขนนะคะ แต่ตรงนี้คือได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วเบาะค่ะแยกปรับพับ สี่สิบ หกสิบ นะคะ สองฝั่งซ้ายขวา แผ่นบังสัมภาระท้ายมีให้ครบนะคะ โครงสร้างด้านหลังน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังอีกอย่างหนึ่งนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะ รองรับเป็นน้ำมันเบนซินค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำมันเบนซินค่าออกเทน เก้าสิบห้า นะคะ แนะนำให้เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือ อี ยี่สิบ เท่านั้นนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้แนะนำให้เติมนะคะ มากันที่แผงข้างกันต่อเลยค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูบานสุดท้ายค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ สีด้านข้างฝั่งนี้สีเต็มสเกิร์ตครบนะคะ การันตีรถน่ารักมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ โครงสร้างเดิมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องและภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเจ้า Mazda สอง Skyactiv G คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องยนต์ห้องเครื่องแห้งๆ ใหม่ๆเลยค่ะ สปาทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตฝากระโปรงมีขยับนะน็อตมีไขมีแกะนะคะ แต่การันตีว่าไม่ได้มีการชนหนักนะคะ ด้านข้างซุ้มล้อเดิมนะคะน็อตเดิมไม่ขยับฝาหน้าฝาเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกมีอยู่ครบนะคะ เป็นการเคลียร์สีทั่วไปนะคะ การันตีว่ารถไม่ได้มีการชนหนักค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในดีไซน์เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ตัวสภาพเบาะไม่มีรอยเลยค่ะ ใหม่ๆ ไม่มีการแบบว่าใช้งานมาหนัก เบาะฟองน้ำยุบตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีเลยสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ มาต่อกันนะคะ ที่หน้าจอแสดงผลค่ะ กล้องมองหลังวิทยุนะคะ อยู่ที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาช่องแอร์ไฟฉุกเฉินแอร์ออโต้นะคะ ช่องใส่ ซี ดี ที่ชาร์จไฟ แล้วก็ช่องใส่ เอส ดี card ช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ครบหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ปุ่ม control นะคะ ตัวหน้าจอตรงนี้ เฮ้ยแอบเห็น ตรงนี้อาจจะมีช่องแบบว่าเก็บเอกสารการ์ด หรือบางทีแบบบัตรจอดรถหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เก็บไว้ในช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่วางแก้วค่ะครบเลย มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ multifunction ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเลยค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบปัดน้ำฝน ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟนะคะ ระบบสตาร์ทนะคะ จะเป็น push start ค่ะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสาม หมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลค่ะ การันตีรถเลขไมล์แท้นะคะ ประวัติเช็คระยะศูนย์บริการครบนะคะ ไม่มีการกอไมล์หรืออะไรแน่นอน ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวหน้าจอแสดงผลคือเวลาที่เราขับรถนะคะหน้าตัว display ตรงนี้ค่ะจะเปิดขึ้น แสดงผลคือเรือนไมล์นะคะ อัตราความเร็วหรือในกรณีที่เราใช้ Navigator ก็จะมีลูกศรแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยที่เราไม่ต้องละสายตามามองที่ตัวหน้าจอนะคะ มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ central lock แล้วก็กระจกฝั่งคนขับเป็นฝั่งเป็นออโต้นะคะ ไปต่อกันที่เบาะด้านหลังกันเลยนะคะ เบาะสภาพใหม่มากเช่นกันค่ะ ก็คือเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงแบบด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ โดยรวมภายในคันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเลยค่ะ อยู่ในสภาพที่ใหม่และสมบูรณ์ถูกใจอนุมัติรับรถกลับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นด้านล่างกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้ว เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม เบนซิน ปี สองพันสิบเจ็ด High Connect สีเทาราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปี หรือดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สูงสุดที่ สี่ ปีนะคะ หรือใครอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันค่ะสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลย ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ ติดต่อณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ดูแล้วอยากได้รถนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.